สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลข่าวสารที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดใหญ่เลยเกี่ยวกับเรื่องเตือนภัยสึนามิที่ญี่ปุ่น เกิดเมื่อเช้าวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นี้เองครับ เป็นผลจากแผ่นดินไหวค่อนข้างใหญ่เลยนะ ใกล้ๆคาบสมุทรคัมชัตกาที่รัสเซีย วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผลกระทบมันไปถึงไหน แล้วก็นะครับ เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง เริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลยนะครับมีแผ่นดินไหวแรงเลย ขนาดนี้ประมาณ 8.7 ถึง 8.8 แมกนิจูด เกิดช่วงเช้าตรู่ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ นอกชายฝั่งคาบสมุทรคัมชัตกาของรัสเซีย แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือความลึกศูนย์กลางแผ่นดินไหวนี้ตื้นมากครับ ประมาณ 19-20.7 กิโลเมตรเองใต้ทะเล
ใช่ค่ะ คือความลึกระดับนี้นี่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าแผ่นดินไหวที่ตื้น โดยเฉพาะถ้าเป็นการยกตัวของพื้นทะเลแนวดิ่งเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่จะไปแทนที่มวลน้ำพอมันแทนที่มวลน้ำมหาศาล มันก็เลยเกิดเป็นคลื่นสึนามิได้ง่ายกว่าพวกแผ่นดินไหวลึกๆนะคะ แล้วตำแหน่งที่เกิดนี้ก็อยู่ในแนววงแหวนแห่งไฟแปซิฟิกพอดี ซึ่งก็เป็นโซนที่เรารู้กันว่าเปลือกโลกมันเคลื่อนไหวมันปะทะกันตลอดเวลาอยู่แล้ว ความเสี่ยงมันก็เลยมีอยู่เสมอค่ะ
อืม ครับ แล้วสิ่งที่ตามมาคือการตอบสนองที่ โอ้โห ต้องบอกว่าเร็วมากของญี่ปุ่นนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นหรือ JMA นี่ออกประกาศเตือนภัยสึนามิแทบจะทันทีเลย คาดการณ์เบื้องต้นนี่บอกว่าคลื่นอาจจะสูงได้ถึง 3-4 เมตรเลยนะ ซึ่งก็แบบว่าสร้างความกังวลไม่น้อยเลยครับ ถึงแม้ว่าคลื่นลูกแรกที่วัดได้จริง ๆ ที่เนมุโระฮอกไกโดจะสูงประมาณสัก 30 เซนติเมตรเท่านั้น
การประเมินความสูงคลื่นล่วงหน้าเนี่ยมันก็ท้าทายเสมอละค่ะ แต่ว่าการออกประกาศเตือนภัยเร็วๆ แล้วก็ให้มันครอบคลุมไว้ก่อนเนี่ย อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะของการลดความสูญเสีย การที่ JMA เตือนภัยครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งแปซิฟิกตั้งแต่ฮอกไกโดไล่ลงมาเลย เอาโมริ อิวาเตะ มิยากิ ฟุกุชิมะ ยาวไปถึงบางส่วนของคิวชู พร้อมกับคำสั่งอพยพขึ้นที่สูงทันที อันนี้มันสะท้อนชัดเจนว่าเขาให้ความสำคัญกับการป้องกันชีวิตคนเป็นอันดับแรกจริง ๆ ค่ะ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลย คือเรื่องการสั่งอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิกับไดนิจิด้วย ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีรายงานความผิดปกติอะไรเลยนะครับ ตรงนี้มันสะท้อนอะไรบ้างครับ
อ๋อค่ะ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยของการเรียนรู้จากบทเรียนในอดีตนะคะ โดยเฉพาะเหตุการณ์สึนามิปี 2011 ที่บอกว่าสร้างความเสียหายหนักมากกับโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะไดอิจิ การอพยพคนที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน ถึงแม้จะยังไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันคือมาตรการป้องกันไว้ก่อนที่เรียกว่า precautionary measure นะคะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าญี่ปุ่นยกระดับความระมัดระวังในพื้นที่อ่อนไหวพวกนี้ไปอีกขั้นเลย อาจจะเรียกว่าเป็นมาตรฐานปฏิบัติใหม่ไปแล้วก็ได้ค่ะในสถานการณ์เสี่ยงสูงแบบนี้
ครับครับ ในขณะที่ญี่ปุ่นกำลังรับมือกันเต็มที่เนี่ย ทางฝั่งรัสเซียเองซึ่งอยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวมากกว่า ก็มีรายงานผลกระทบเข้ามาเหมือนกัน บอกว่ามีคลื่นสูงประมาณ 3-4 เมตร ซัดเข้าชายฝั่งบางส่วนของคัมชัตกา สร้างความเสียหายให้อาคารท่าเรือที่เมืองเซเวโรคูรุสก มีรายงานคนเจ็บเล็กน้อยด้วยครับ แต่ส่วนใหญ่เหมือนจะเกิดจากความตื่นตระหนกตอนอพยพ แต่ว่าโชคดีที่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วผลกระทบมันก็ไม่ได้อยู่แค่ 2 ประเทศนี้นะคะ คือเหตุการณ์เนี้ยมันส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วเลย ทั่วภูมิภาคแปซิฟิก ศูนย์เตือนภัยสึนามิแปซิฟิก หรือ PTWC ที่ฮาวายอะค่ะ ก็ออกประกาศทั้ง warning ทั้ง advisory เลย ให้กับหลายพื้นที่มากตั้งแต่รัสเซีย 阿ลาสกา หมู่เกาะในแปซิฟิกอย่างกวม ไมโครนีเซีย ไปจนถึงฮาวายเลยนะคะ ที่ฮาวายนี้ถึงกับมีการสั่งอพยพคนในพื้นที่ลุ่มต่ำบางแห่งด้วย มันแสดงให้เห็นเลยว่าแผ่นดินไหวครั้งเดียวเนี่ย มันส่งผลกระทบข้ามมหาสมุทรได้จริง ๆ ค่ะ เป็นวงกว้างเลย
อือหือทางรัฐบาลญี่ปุ่นเองก็เคลื่อนไหวเร็วเหมือนกัน ท่านนายกชิเกรุอิชิบะก็ออกมายืนยันเลยว่า รัฐบาลใช้มาตรการฉุกเฉินเต็มที่ แล้วก็ให้ความสำคัญสูงสุดกับการปกป้องชีวิตประชาชน พร้อมกับเรียกร้องให้ทุกคนปฏิบัติตามคำแนะนำคำสั่งอพยพอย่างเคร่งครัด ซึ่งก็นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในสถานการณ์แบบนี้
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วพอมีประกาศเตือนภัยแล้วเนี่ย สิ่งที่ประชาชนควรทำตามคำแนะนำทางการก็ชัดเจนมากเลยค่ะ คือต้องติดตามข้อมูลข่าวสารล่าสุด จากหน่วยงานที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะคะ อย่าง JMA หรือหน่วยงานท้องถิ่น ถ้ามีคำสั่งอพยพก็ต้องรีบทำตามทันที ย้ายไปที่สูงที่ปลอดภัย แล้วก็ต้องอยู่ให้ห่างจากชายฝั่ง ปากแม่น้ำหรือพื้นที่ต่างๆที่เสี่ยงน้ำท่วม ที่สำคัญมากๆเลยคือ ห้ามลงไปทะเลหรือเข้าใกล้ชายหาดเด็ดขาด จนกว่าจะมีประกาศยกเลิกเตือนภัยอย่างเป็นทางการ เพราะว่าคลื่นสึนามิเนี่ยมันมาได้หลายระลอกนะคะ และลูกหลังๆเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าลูกแรกก็ได้ค่ะ อันนี้อันตรายมาก
ครับ สรุปก็คือแม้ว่าคลื่นลูกแรกที่เข้าญี่ปุ่น จะยังไม่รุนแรงเท่ากับที่คาดการไว้สูงสุดตอนแรก แต่สถานการณ์โดยรวมก็ยังวางใจไม่ได้ ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจริง ๆ เกิดระบบเตือนภัยที่ทำงานรวดเร็วมากในญี่ปุ่น แล้วก็มีผลกระทบข้ามพรมแดนไปประเทศอื่น ๆ ในแปซิฟิกด้วย ถึงเรื่องนี้จะเกิดไกลตัวพวกเราหลายคนนะครับ แต่มันก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังของธรรมชาติ ความเชื่อมโยงของโลกที่เราอยู่ แล้วก็ความสำคัญของระบบเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วเหตุการณ์เนี้ยมันก็ทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อได้อีกนะคะ ในเชิงธรณีวิทยาเนี่ย การเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ ๆ ในจุดหนึ่งของวงแหวนแห่งไฟ มันอาจจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงหรือการถ่ายเทความเค้น ที่เรียกว่า stress นะคะ ไปยังส่วนอื่น ๆ ของแนวรอยเลื่อนได้ คำถามคือเหตุการณ์ที่คัมชัตกาครั้งนี้มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างไหม ที่บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงความเสี่ยงในพื้นที่อื่น ๆ ในวงแหวนแห่งไฟเดียวกันในอนาคตอันใกล้นี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ นักวิทยาศาสตร์ต้องจับตาดูแล้วก็วิเคราะห์กันต่อไปค่ะ เพื่อพัฒนาระบบการคาดการณ์ความเสี่ยงให้มันแม่นยำขึ้นไปอีกค่ะ